ครับ สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเว็บไซต์ เพ โอ เค นะครับ มาเล่นกับผู้เล่นทางบ้านนะครับอืม ผู้เล่นทางบ้านเจ้านี้นะครับ เดินหมากแปลกๆนะครับ เดินโคนมาตำแหน่งนี้คืออะไรเอ่ยนะครับ นะครับ ก็ไปครับ เดินโคนมาในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะแปลกๆนะครับ ไปครับ ผมก็เปิดแปลกๆไปนะครับ ม้าเทียมเรียงพลเหรอครับ น่าจะเป็นม้าเทียมเรียงพลนะครับ เปิดเบี้ยขึ้นไปนะครับ เสริมเบี้ยตำแหน่งนี้ขึ้นมานะครับอ่ะ เสริมคนขึ้นไปครับ เรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นเม็ดซ้ายนะครับ หรือว่าม้าซ้ายนะครับ เดี๋ยวขอดูตำแหน่งอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ระเบิดเบี้ยขึ้นมาในตำแหน่งนี้นะครับอ่ะกินตัดไปครับ นะครับ ก็เสริมเม็ดขึ้นไปนะครับ จะทิ่มไล่โคนเราหรือเปล่านะครับเรามาดูกันนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ไก่เก้าฟ้านะครับ โยนเบี้ยขึ้นไปเลยนะครับยอมไม่ทิ่มปักโคนนะครับ จะเล่นแบบง่ายๆเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นทางขวามือกันนะครับ อ่ะเขาไม่เอากับเรานะครับ เลือกที่จะกินนะครับ แทงไล่เม็ดนะครับ โอ้โหนะครับ เจ้านี้ชอบบุกทางขวามือของสีดำนะครับ ระเบิดเบี้ยขึ้นมาอีกไหมครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็ เปิดเบี้ยขึ้นไปก่อนครับ นะครับ โหเดินโดนสีดำนะครับ บุกอย่างหนักนะครับ เดินม้าขึ้นมานะครับอ่ะเสริมโคนขึ้นไปก่อนครับ เสริมโคนตำแหน่งนี้ขึ้นมาเราน่าจะกินก่อนไหมครับ นะครับ กินขึ้นไปก่อนนะครับ เปิดทางให้มันโล่งๆนะครับ ใช้ม้ากินนะครับอ่ะ ไปครับเอาม้าขึ้นไปครับ อนาคตเราจะระเบิดเบี้ยตรงกลางนะครับ นะครับ ขึ้นขุนก่อนครับ จังหวะนี้นะครับก็ ขึ้นม้าก่อนนะครับ มาไปก่อนครับ เสริมโคนขึ้นมานะครับ เสริมโคนขึ้นมาตำแหน่งนี้ก็ เรือมาจับกินเบี้ยไหม เรือมากดขุนไหม เอาเรือนะครับ เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนครับ หลังโคนนะครับ ถอยเม็ดนะครับอ่าเขาจะถอยม้านะครับ คุณภรรยาโทรมานะครับ เปลี่ยนเครื่องนะครับ คุณภรรยาครับ นะครับ ขอเวลาสักครู่นะครับ ทำคลิปอยู่นะครับ ทำคลิปอยู่ แต่คุยได้นะครับ คุยได้อยู่ โห ยังไม่หมดเลยของเก่าครับคุณ ก็จังหวะนี้นะครับ ระเบิดเบี้ยขึ้นไปนะครับ นะครับ ไล่ม้าไปเลยครับ ม้าถอยนะครับ ถอยตำแหน่งนี้ก็ เสริมโคน เสริมโคนขึ้นไปนะครับ ไปทางขวามือครับ เป็นโคนแยกล่างนะครับ อ่า จังหวะนี้นะครับ อันนี้ก็เอาเลยอีกลำนึงครับ มาช่วยหน่อยนะครับ ช่วยประคับประคองกันหน่อยนะครับ หลบขุนนะครับ หลบขุนตำแหน่งนี้ก็ ทิมเบี้ยขึ้นไป เอาโคนขึ้นไปเล่น เอาม้าขึ้นไปเล่นนะครับ ไปครับ ระเบิดขึ้นไป นะครับ ไม่ต้องเอาเบี้ยคู่สวยๆ ไม่ต้องใช้แล้วครับ อ่า เอากินตัดนะครับ โคนกินขึ้นไปครับ เราก็ไม่ต้องเอาแบบสวยๆนะครับ อ่ะ เสริมครับ โคนขึ้นไปอีกครับ ไอ้ขุนครับ กินนะครับ อ่า จังหวะนี้เราเอาอะไรกินดีครับ เอาม้านะครับ กินไล่โคนนะครับ ไล่โคน เอาโคนดีกว่านะครับ โคนขึ้นไปครับ นะครับ โคนสองดอกครับ แรงกว่านะครับ จังหวะต่อไปไก่ใกล้ฟ้าไก่ก้าวฟ้าก็น่าจะทิ่มนะครับ ทิ่มไล่โคนนะครับ ไฟโคนนะครับทิ่มไล่โคนไปก่อนนะครับ โคนไปไหนนะครับไปครับทิ่มไล่โคนครับ เอาเม็ดขึ้นไปเล่นนะครับ เอาม้ามารุกแล้วโอ้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็กินคนละตัวนะครับ ถอยครับ ถอยไปครับ กินนะครับต่างคนก็ต่างกินกันนะครับต่อไปสิครับ ไก่เก้าฟ้าโดนกดนะครับ ไก่เก้าฟ้าโดนกดนะครับ ก็จังหวะนี้ก็เอาม้าขึ้นไปผูกได้ไหมครับ เอาม้าขึ้นเขาจะกินเบี้ยนะครับกินเบี้ยเรา เรากินม้าได้ไหมนะครับ เอาม้าขึ้นไปผูก เอาม้าขึ้นไปผูกนะครับ ม้าขึ้นไปผูกกินเม็ด จังหวะนี้ก็ถอยครับ ถอยครับ ถอยเฉยๆนะครับ เขากินเราไม่ได้นะครับ เขาก็ถอยม้าไปผูกเหมือนกันนะครับอ่าก็ จังหวะนี้ก็นะครับ ไปครับ เอาม้าขึ้นไปเหมือนกันครับ อุปกรณ์ขุนมาผูกนะครับ เอาขุนมาผูกตำแหน่งนี้ก็ เอาม้าขึ้นไปอีกตัวไหมครับ เอาม้าขึ้นไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ไปครับ ต่อเรือไปเลยครับ โอเคกินกันไปครับ โอเคนะครับ คุณภรรยาบอกให้ทำคลิปไปเลยนะครับ ไม่กวนแล้วนะครับ ก็ สีดำนะครับ เสริมโคนขึ้นมาอีกนะครับ ตำแหน่งนี้เราสมควรจะเอาตัวไหนดีครับ เอาเบี้ยรุกได้ไหมครับ เอาเบี้ยรุก เอาเบี้ยรุกได้กินม้าฟรีนะครับ แต่เขากินสองหนึ่งนะครับ ได้กินเม็ดฟรีนะครับ รุก กินกินกินนะครับ ไปครับนะครับ กินสองหนึ่งให้กินนะครับเพราะเราอยู่ตากดนะครับ เอาเบี้ยรุกไปครับ บังคับให้เรือดำต้องกินนะครับถ้าไม่กิน ถ้าไม่กินนี่ผมก็อ่าไม่กินนี่ผมกินนะครับผมกินเม็ดนะครับ ผมกินเม็ดนะครับ กินเม็ดเข้าไปครับบังคับให้เรือกินเรือไม่กินนะครับ เม็ดกินไล่เรือนะครับ ไล่เรือตำแหน่งนี้ รุกจนไหมครับ รุกยังไม่จนนะครับ ก็ ผู้ต่อสู้ยอมแพ้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไม่จบเกมเลยเสียดายนะครับ